กรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางของประเทศไทย เมืองหลวงที่มีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน และมีความต้องการเดินทางเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับมหานครอื่นๆทั่วโลก กรุงเทพต้องเผชิญกับปัญหารถติดรุนแรง รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมจึงมีนโยบายที่จะพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการขนส่งระบบราง เพื่อขับเคลื่อนกรุงเทพสู่การเป็นมหานครระบบราง รองรับการขยายตัวของเมือง และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน โดยมีสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางของประเทศ พร้อมไปกับการพัฒนาพื้นที่ศูนย์คมนาคม phahonyothin ให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทางฝั่งเหนือของกรุงเทพ ศูนย์คมนาคม phahonyothin ต้นแบบ ที โอ ดี ของประเทศไทย เปิดพื้นที่ธุรกิจใหม่ของกรุงเทพ บนพื้นที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่ของศูนย์คมนาคมพหลโยธิน เป็นทำเลอันเปี่ยมศักยภาพ เข้าถึงง่าย ทั้งจากโครงข่ายถนน เช่น ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนพหลโยธิน ถนนกำแพงเพชรสอง กำแพงเพชรสาม กำแพงเพชรสี่ และถนนเทิดดำริ นอกจากนี้ยังมีโครงข่ายทางพิเศษ ทั้งทางยกระดับอุตราภิมุข หรือดอนเมืองโทเว และทางพิเศษวงแหวนกาญจนาภิเษกศรีรัตน์ ที่มีโครงการจะเชื่อมต่อกันในอนาคต ตลอดจนรายล้อมด้วยโครงข่ายระบบขนส่งมวลชน ทั้งระบบรางและระบบอื่นๆ และยังมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึงกว่า เจ็ดร้อย ไร่ ทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความเหมาะสมที่จะพัฒนาเป็นศูนย์กลางธุรกิจการค้าแห่งใหม่ระดับอาเซียน โดยกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.ดำเนินการศึกษาออกแบบรายละเอียดศูนย์คมนาคมพหลโยธิน และพัฒนาพื้นที่โดยรอบตามหลัก ที โอ ดี เพื่อให้เป็นต้นแบบการพัฒนาแห่งแรกของประเทศ ที โอ ดี หรือ Transit Oriented Development คือแนวคิดในการพัฒนาเมือง โดยใช้สถานีขนส่งมวลชน เป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อการเดินทาง ส่งเสริมให้ชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชน รวมถึงการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ ควบคู่ไปกับการพัฒนาเชิงพาณิชย์ ที่ส่งเสริมกิจกรรมการเดินทาง สำหรับโครงการศูนย์พหลโยธินนี้ สนข.มีแนวคิดที่จะพัฒนาทางเดินเชื่อมต่อ ระหว่างสถานีกลางบางซื่อ และสถานีระบบรางอื่นๆ ทั้งในแนวเหนือใต้ และตะวันออก ตะวันตก โดยแบ่งเป็นทางเท้าระดับพื้นดิน บริเวณพื้นที่ระหว่างอาคาร ลานกิจกรรมต่างๆ และพื้นที่สำหรับพักผ่อนในบรรยากาศที่กลมกลืนกับพื้นที่สีเขียวของสวนสาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมือง ทางเดินยกระดับหรือสกายวอล์กเชื่อมต่อระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับสถานีรถไฟฟ้าหมอชิด ทางเดินเชื่อมต่อนี้ไม่เพียงแต่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางภายในพื้นที่โครงการเท่านั้น แต่ยังมีแนวคิดจะสร้างจุดชมวิวเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะรองรับทั้งผู้เดินทาง และดึงดูดคนเข้าสู่พื้นที่โครงการในอนาคต นอกจากนี้ในพื้นที่ซึ่งอยู่นอกรัศมีการเดินเท้า สนข.มีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบขนส่งมวลชนรองในรูปแบบรถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษ บี อาร์ ที Exclusive Lane รองรับผู้โดยสาร สี่พัน ถึง แปดพัน คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง โดยมีแผนจะเปิดให้บริการทั้งหมด สิบหก สถานี ซึ่งจากการศึกษาคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในส่วนของการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์นั้น สนข.ได้ศึกษาการพัฒนาพื้นที่โซนดี เนื้อที่ประมาณ แปดสิบสาม ไร่ ให้เป็นย่านเศรษฐกิจการค้า และการอยู่อาศัยแห่งใหม่ เนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ตามแนวแกนทางเดินเชื่อมต่อหลัก รวมถึงมีจุดเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนรอง และพื้นที่เชิงพาณิชย์ในโซนอื่นๆ ทำให้มีผู้คนสัญจรผ่านพื้นที่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก กระทรวงคมนาคมเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนที่มีความรู้และประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มาร่วมลงทุนพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ บริเวณโซนดี พร้อมทั้งมอบสิทธิ์ในการพัฒนาทางเดินเชื่อมต่อหลัก และยังเสนอแนะให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดสัมปทานแก่ภาคเอกชนในการร่วมลงทุนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนรองของโครงการ การพัฒนาพื้นที่ศูนย์คมนาคมphahonyothin จะเป็นการเปิดพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมรูปแบบการเดินทางแห่งอนาคต และด้วยความร่วมมือจากภาคเอกชน จะเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จ และจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาโครงการอื่นๆต่อไป